น้องอลิเซียจะชอบจิ้มไอ้นี่จ้ะ ข้าวเหนียวกับน้ำพริก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ วันนี้แหววจะมาตัดหญ้าก็ตรงหน้าบ้าน แล้วก็คิดว่าจะตัดหญ้าตรงหลังบ้านด้วยจ้ะ ถ้าแหววมีเวลาพอเนาะ แต่ว่าวันเนี้ยแหววจะต้องทำแปลงผักจ้ะให้เสร็จ แหววจะปลูกแตงโมแล้วก็แตงกวา ปกติอะแหววจะปลูกผักตรงนี้คือเป็นแตงกวา แล้วก็พวกต้นหอมผักชีอะไรเงี้ย ปีนี้แหววจะไม่ปลูกจ้ะ แหววจะลงแต่แตงโมกับแตงกวาเนาะ เพราะว่าเด็กๆ เขาอยากกินแตงโม แหววเป็นคนที่แพ้เกสรดอกไม้จ้ะ แหววก็เลยต้องเอาผ้าปิดจมูกอะมาปิดจมูกตอนที่แหววตัดหญ้าแล้วก็ทำสวนผัก เดี๋ยวมาดูกันว่า แปลงผักเก่าของแหววเนาะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วอะรกขนาดไหน เพราะว่าแหววไม่ได้ปลูกผักมาแล้วอะ 2 ปีจ้ะ เพราะว่าตัวตุ่นน่ะเต็มเลยกับบ้านแหววน่ะ จะชอบมาขโมยกินผักกับบ้านเนาะ แหววก็เลยไม่ปลูกผักมาแล้ว 2 ปี เดี๋ยวแหววจะพามาดูแปลงผักจ้ะ ก่อนที่แหววจะทำความสะอาดแปลงผักตรงนี้เนาะ แหววจะต้องเก็บกิ่งไม้ตรงนี้ออกก่อนจ้ะ เพราะว่าเราจะได้ตัดหญ้าแบบว่าง่ายๆ เนาะ ต้องเก็บกิ่งไม้ออกก่อน ดอกหญ้ายังสวยเลยจ้ะ แหววจะให้ดู แหววนั่งหยุดพักไปแล้วจ้ะสองรอบ ไม่ไหว ไม่ไหว แดดยังร้อน แหววจะเป็นลม ตอนนี้แหววมาถึงร้านที่แหววจะเข้าไปซื้อไม้ไผ่เนาะ แหววจะเอาไม้ไผ่ไปทำไอ้ค้างแตงกวาของแหววจ้ะ เดี๋ยวยังไงตามเข้าไปดูกันเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพามาดูดอกไม้จ้ะ มีแต่สวยๆ เลย มีต้นมะเขือเทศด้วยจ้ะ แต่ว่าแหววจะมาซื้อแค่ไม้ไผ่เนาะ จะเอาไปทำค้างแตงจ้ะ สตรอเบอรี่กระถางละ 300 บาท เนี่ย เราจะให้ดู กระถางละ 300 แต่ว่ามันเพาะพันธุ์ง่ายจ้ะ มันออกกิ่งออกแบบว่าเนี่ย หน่ออย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปเสียบปลูกได้ สตรอเบอรี่เพาะพันธุ์ง่ายจ้ะ กะเพราฝรั่ง กระถางละ 120 บาท ปลูกง่ายๆ จ้ะ เอาเม็ดไปโรยมันก็ติดแล้ว ต้นผักชี กระถางละ 120 บาท นี่แหววจะให้ดูอะไร ต้นใบโหระพา กระถางละ 120 บาท เด้อ ดอกไม้กระถางละ 600 บาท เดี๋ยวแหววไปหาไม้ไผ่ของแหววก่อน ไม้ไผ่อยู่ตรงนู้น
Did you get the email from my teacher? I think she sent you an email.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเลิกมาจากโรงเรียนจ้ะ น้องเจนาต้าเข้าไปในบ้านแล้วจ้ะ วันนี้แหววไปซื้อไม้ไผ่มาเนาะ ไม้ไผ่อันนี้เป็นไม้ไผ่เก่าของแหววที่แหววซื้อมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วจ้ะ ยังใช้ได้อยู่ ถ้าเป็นเงินไทยก็ถุงละ 150 บาทจ้ะ ถุงหนึ่งจะมีไม้ไผ่อยู่หกอันจ้ะ เราจะแกะให้ดู น่าเอาไม้ไผ่กับบ้านเองมาขายเนาะ ดู ลำละ 25 บาท ถ้าเป็นเงินไทยเราอะ ดู เราจะต้องถอนไอ้กิ่งไม้ออกก่อนจ้ะ เนี่ย กิ่งไม้ที่แหววทำเอาไว้เนาะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วอะ ตอนที่แหววปลูกแตง เราจะเสียบลงไปเลย เดี๋ยวมามัดเชือกข้างแตงกับแหววกันจ้ะ แหววมัดเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่ว่าเชือกแหววไม่พอเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหววถึงจะออกไปซื้อมาใหม่จ้ะ มัดยังไม่เสร็จจ้ะ <laughs> เชือกหมดก่อน แหววปลูกแตงกวาแค่สองร่องก็พอจ้ะปีเนี่ย ปลูกแค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็พอกินแล้วจ้ะ ตะไคร้แหววงอกแล้วจ้ะ ดู ติดแล้ว แหววปลูกไว้สองกอนะ คอยดูว่าจะทันได้กินไหม หรือว่าจะหน้าหนาวมาก่อน เด้อ ติดแล้วจ้ะ สองร่องนี่จะเป็นแตงโม เนี่ย แหววปลูกแตงโม สองร่องนั่นจะเป็นแตงกวาจ้ะ เดี๋ยวมาคอยดูกันว่า มันจะติดลูกให้แหววไหม แหววมัดข้างแตงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แหววก็จะไปทำกับข้าวให้เด็กๆแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวให้เด็กๆก่อนจ้ะ เดี๋ยวตามไปช่วยแหววทำกับข้าวกันเลยจ้ะ แหววย่างเนื้อหมูให้น้องเจนาต้าจ้ะ น้องเจนาต้าอยากกินหมูย่างกับข้าวเหนียว แล้วยังหอมเลย โอ้ย สียังน่ากินเลยจ้ะ แหววเพิ่งย่างกุ้งเมื่อตะกี้จ้ะ เดี๋ยวจะกลับด้านก่อนนะ แหววหมักด้วยผงขมิ้นจ้ะ เอายังหอมเลยด้วย กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ยังหอมเลย สวัสดีจ้า เดี๋ยวตามมากินข้าวกับแหววแล้วก็ลูกๆกันเลยจ้ะ เรามีกุ้งย่างด้วยจ้ะ แล้วก็หมูย่าง ส้มตำ แตงโมจ้ะ แม่ย่าไม่ได้มากินข้าวด้วยเนาะ เพราะว่าแม่ย่าน่ะ กินสลัดไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตั้งแต่หัวค่ำ ตอนประมาณสัก 4 โมงเย็น ตอนนี้อยู่อเมริกา 6 โมงครึ่งแล้วจ้ะ 6 โมงเย็นแล้ว แม่ย่าเตรียมตัวแบบว่าเข้าไปนอนแล้ว เดี๋ยวยังไงตามมากินข้าวกับแหววแล้วก็เด็กๆกันเลยจ้ะ เอาลูก เอาน้องลิเซียลูก Thank you. เดี๋ยวจะหั่นหมูให้เด็กๆก่อนจ้ะ เอาวางไว้ตรงนู้น เอาข้าวเหนียวสิลูก
Oh, yeah, I know.
เด็กๆเขาอยากกินหมูย่าง แล้วก็กุ้งย่างกันจ้ะ เขาบอกแบบตั้งแต่เมื่อวานนี่ เราก็เลยลงมือจัดการทำกับข้าวให้ลูกๆเลยวันนี้ เอาส้อมออกสิลูก
Thank you.
No problem. เอาอีกไหมลูก You want more?
No.
น้องเจเนต้ากินกุ้งจ้ะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
เด็กๆชอบกุ้งกันเด้อ น้องเจเนต้ากับน้องอลิเซียชอบกุ้งที่แบบสดๆ มีหัวติดมาด้วยจ้ะ พอเวลาเอามาย่างแล้วจะอร่อยเนาะ เราจะให้ดูว่ามีอะไรมั่ง มีส้มตำสีขาวจ้ะ ส้มตำปลาร้า แต่ว่าไม่ใส่พริกเนาะ ของน้องอลิเซียแล้วก็น้องเจเนต้า มีพริกป่น ผักบรอกโคลี มีส้มตำปลาร้าของแหววจ้ะ แตงโม แล้วก็กุ้ง ข้าวเหนียว หมูย่าง เด็กๆอร่อยเลยจ้ะ ถ่ายเด็กๆแล้วเมื่อตะกี้ เดี๋ยวแหววก็มากินจ้ะ กล่องข้าวเหนียวแหววอย่างใหญ่เลย เอาลูก ช่วงนี้ได้ยินแต่เสียงรถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปผ่านมาจ้ะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ คนแถวนี้เขาก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์กันจ้ะ เอาอะไรลูก
Thank you.
มากินส้มตำกับแหววกันจ้ะ แหววตำเผ็ดเหมือนกันเด้นี่น่ะ ตำเผ็ดเราจะกินได้ไหมเนาะทีนี้ <laughs> อร่อย อร่อย เผ็ดด้วยจ้ะ น้องอลิเซียจะชอบกินพริกผงกับน้ำปลาจ้ะ อย่างเนี้ย เป็นน้ำพริกอะ น้องอลิเซียจะชอบกินกับข้าวเหนียวจ้ะ หมูย่างแบบอย่างหอมเลย แหววจะให้ดูกุ้งย่างของแหววจ้ะ สีสวยดีเพราะว่าแหววจะทาไอ้ผงขมิ้นลงไปด้วยจ้ะ เนี่ย ยังอร่อยเลย น้องอลิเซียจะชอบจิ้มไอ้นี่จ้ะ ข้าวเหนียวกับน้ำพริก ลูกๆ แหววกินพริกได้จ้ะ กินเผ็ดได้ <laughs> นางยิ้ม น้องอลิเซียชอบกินข้าวเหนียวกับน้ำพริก เด็กๆ เขาจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่จ้ะ เพราะว่าเด็กๆ เขายังอายกล้องอยู่ เป็นบางอารมณ์จ้ะ บางทีก็อายกล้อง บางทีก็ไม่อายกล้อง เดี๋ยวจะพาดูหลังบ้านแป๊บหนึ่งจ้ะ
Like your mom.
ดูผักแหววอย่างงามเลย แหววพาดูหลังบ้านจ้ะ ดูตรงเดิมๆ เนาะ ฝนตกมาแล้ว 2 วัน 2 คืนจ้ะ วันนี้ไม่มีฝนแล้วจ้ะ ฝนหยุดตกแล้ว แหววก็เลยมานั่งกินข้าวหลังบ้านกับลูกๆ ได้จ้ะ มีแต่นกร้องจ้ะ หลังบ้านแหววนกเยอะมากๆ เลย แมลงก็ยังเยอะเลยช่วงหัวค่ำ ฝนตกเนาะ 2 วัน 2 คืนแล้ว แมลงก็ยังเยอะเลยทีเนี้ย ดูรอยดอกไม้ร่วงจ้ะ ก็ตรงพื้น เดี๋ยวจะพามาดูนะ ผักแหววยังงามเลยเด้ เราจะให้ดู ผักสลัดแหววยังงามเลยจ้ะ ดู เริ่มห่อแล้วจ้ะ อะยังงามเลย สะระแหน่ก็ออกใบเต็มเลย สวยๆ จ้ะ แหววจะให้ดูมะเขือเทศสุกแล้วจ้ะ ดู วันนี้แหววเพิ่งเด็ดลงมาใส่ส้มตำที่แหววตำวันนี้จ้ะ ลูกสดๆ เลย ต้นหอมออกแล้ว นี่ใบพาสลีย์จ้ะ นี่ต้นหอมที่แหววปลูกไว้ดู ออกใบแล้วดู ออกยอดแล้ว ผักใบโหระพาอย่างงามเลย
Mean man.
มามีนั่งด้วย
You're a mean, mean man.
เอาขยะไป
Oh, you move over. That's what I'm trying to do. Ow!
เอาไปกัดพี่ทำไมลูก ไม่เอา ไม่เอา โอเค เอา ขอบคุณค่ะก่อนลูกมา ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกๆ คนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย โอเค
Ow!
อะไร
I'm out of here.
เอาไปกัดพี่เขาทำไมลูก
Bit me again.
ไม่เอา ไม่เอาลูก ไปกัดพี่เขาทำไม ไปปิดกล้องให้มีด้วยลูกไป เดี๋ยวไปปิดกล้องลูกไป
I'm not getting up.